สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ลืมครับเนาะมา พูดนะครับ
ปลาตกหาย
รุ่นใหม่มาไล่งัวครับโอ้ลมก็แห้งครับเอาพูดครับ เร็วเร็ว
คุณเด็กได้มา
บรรยากาศลมพัดวีวีครับโอ้ย่างหนาวแล้วครับเนาะ ย่างเขาสู่วัน อาทิตย์ จะเข้าอาทิตย์ที่สองแล้วครับนะ น่าจะใกล้จะครบอาทิตย์แล้วว่าหกกับเจ็ดครับวันนี้เนาะ เอามากันแล้วครับนะ เรียกกันเลยว่าสัน ไปแล้วคุณเงี้ยวๆแล้วครับเนาะ อ่าน่าอะไรครับนั่นคืออะไร บอกหน่อยสิ ทำไมเป็นอย่างนั้น เขาทำยังไง อุปกรณ์ครับ ว้าย ยังไม่เบียดรถไฟนั่นน่ะ โอ้ล่มครับนะ ครับ <laughs> น้ำต้มน้ำต้มครับ ไปกันแล้วครับ จะมีเสียงลมเนี่ยครับเนาะ
โอ้ยเสียใจก็ยังดีไป อืมห้าสี่สองสามแค่สี่ ว่าเนี่ยหรอก
อยู่น้ำครับ หืม
เพื่อนมันถ่ายของ ห้าสี่สองสาม action พูด เอ้ย โอ้ย ธรรมดาจะอะไรมันแห้งแล้ว มันมันหลายอย่าง ก็ได้หา
นะครับ แม่ล่มไหม ตรงนี้ครับนะมันยังบ่ตื่น ไปบ่ได้อัดถนน ไหน ออกลูกตัวใด บ่ได้เอามามั้ง แม่นแม่นตัวถึงแม่น คอกแม่นั่นเป็นของซ้ายนมแล้วก็ แม่นอกแล้วก็บ่ได้เงี้ย เด้ใกล้ๆนั่น ย่อย ลูกมันอยู่ข้างหน้าบ่ ลูกมันอยู่ข้างหน้ามันบ่ พอลิตครับ อายุน่าจะได้ สองปีครับมั่วสองปี ไอ้ก้อนครับ ก้อนไม่ย่อยเอาตรงนี้เจ็บขาครับเป็นหยังเนาะเนาะ อืมคือเจ็บขาป่ะนี่ เอากระดูกเป็นหยังนี่ ขาก็สวดจังสิ อืมครับ เป็นหยังก็ได้เจ็บขาครับเนาะ ตุ้มบ่ ผลิตไปแล้ว ผมพันครับไล่เสือไปครับ ของSanMinifarmครับเนี่ย ผมโชค พี่ซับ คำแพงนะครับแต่ก็ด้านนู้นก็เป็น แม่แดงดาว นี่ก็ลุงเผาครับนะ นี่ก็สกายแล็บครับเอาตามมาด้วย ท่อฝันเฮ้ยยังยางมันเขาทางนี้ ไปไป พอพันนี่ครับชุดหนึ่ง ขวางหมูทาทาหมูมั้ง ไม่ก้อมครับนะ ปเตี้ยครับเนี่ยสิออกแล้วว่าสัน ใกล้แล้วครับมันมึงส่ง นี่ของพลัดตัวหนึ่งนี่ พอลิตมาตัวหนึ่ง พอลิตสองครับ นี่พอพันพอพันครับ ปเตี้ยเนี่ย นี่พอไส้ครับนะไส้แล้วก็แม่ดอนพอวอน ห้องไผ่นี่ห้องไผ่นี่ไม่กวนมัน
ผมเคยก่อน
โอ้ ไปไป เฮ้ยมาถาลูกจะคล้องห้องกูกากกากอยู่
เฮ้ย บักพัดมาไว้ที่แพ้เวียนอยู่
โอ้ยมาใส่นอนนอน เดี๋ยวในสางเขาหนวดหนาวดิ
แล้วโอ้ย แต่แล้วขอขอคุยขอขอขอ
เอาครับมื้อนี้พบปออันทำนี้สักกว่านะลมแห้งยัน เสียงลมพัด บ่สะดวกสบายครับฟังบ่ลื่นหูนะ อันนี้ก็หนาวครับนะหนาวอีกจุดนึงครับนะเริ่มหนาวลมแห้ง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ